ครับช่วงนี้จะพาไปดูนะครับเรื่องของแผนธุรกิจนะครับแล้วก็ล้วงลึกไลฟ์สไตล์แผนงานต่างๆ
ค่ะ
เรื่องของชีวิตส่วนตัวนะครับของนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์มือใหม่นะครับแต่พูดถึงมือใหม่แล้ว
อืม
ถ้าหากว่าผมพูดถึงชื่อคุณปรีชาเลาหพงษ์ชนะแหมทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีเพราะว่าเป็นอดีตนักการเมืองชื่อดังในบ้านเรานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นยังไงนะครับไปติดตามได้จากห้องรับแขก CEO ครับ
เชิญค่ะ
หลังจากห่างหายและทำตัวเงียบมาพักใหญ่ เขาผู้นี้เคยเป็นผู้คร่ำวอดอยู่ในแวดวงการเมืองมานานหลายทศวรรษ ก็คือคุณปรีชาเลาหพงษ์ชนะ ซึ่งเป็นทั้งอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการต่างประเทศ และรัฐมนตรีช่วยกระทรวงอุตสาหกรรม ได้กลับมาเปิดตัวธุรกิจใหม่ โดยเข้ามาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ภายใต้โครงการ The Portrait คอนโดมิเนียมหรูบนที่ดินแปลงงามกว่า 3 ไร่เศษ ย่านถนนพระราม 4 กว่า 30 ชั้น 374 ยูนิต มูลค่าโครงการรวมกันกว่า 2,200 ล้านบาท คุณผู้ชมครับ อย่างที่ผมได้เล่าให้คุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นชีวิต เล็กๆนะครับ เป็นบทเรียนหนึ่งของอดีตนักการเมืองนะครับ วันนี้ผันแปรตัวเองนะครับ มาอยู่ในนักพัฒนากลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้ว ไปพบกับเขากันเลยนะครับ สวัสดีครับคุณปรีชาครับ
สวัสดีครับคุณต๊อบครับ
โอ้โห นี่ตัวจริง ผมว่าดูคุณปรีชาหนุ่มกว่าในรูปแล้วก็บทบาทที่ผ่านมาเลย อย่างที่บอกไปอย่างที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมไปว่าเป็นหนึ่งในนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งแน่นอนว่าธุรกิจของคุณปรีชาก็มีกิจการที่โดดเด่นอยู่พอสมควรแล้ว แต่วันนี้คิดยังไงถึงภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับ คุณปรีชาถึงได้มาผันตัวแล้วก็จับถึงธุรกิจกลุ่มนี้ฮะ
ครับอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าผมนี่เติบโตมาทางสายอาชีพของ ผู้ประกอบการธุรกิจหลายอย่าง
ครับ
ต่อมาก็หันเข้ามาสู่ในธุรกิจการเมือง เมื่ออยู่ในการเมืองนั้นผมอยู่มาตั้งแต่ 2529 จนกระทั่งหลังรสช.ปฏิวัติก็เลยพ้นมาก็ได้เรียนรู้จากการพบปะนักธุรกิจต่างๆเยอะแยะมากมายก็ได้เห็นปีประสบการณ์เอาประสบการณ์ต่างๆที่ผมเป็นนักการเมืองนั้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์โดยเอาพื้นที่ที่เรามีอยู่เป็น เนื้อที่ที่เราได้ของ ครอบครัวเราซึ่งซื้อมาไว้นานแล้วที่ดินผืนนี้เนี่ยอยู่ในถนนพระรามสี่ซึ่งเป็นถนนที่มีความเก่าแก่แต่โบราณ
ครับ
แล้วก็มีความเจริญ กำลำดับขึ้นมาและพื้นที่ของเราเนี่ยมีความเหมาะสมในจำนวนพื้นที่ประมาณ10 กว่าไร่
ครับ
ผมคิดว่าถ้าจะมาพัฒนาให้เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแบบอย่างของพื้นที่ของถนนพระรามสี่ให้เป็นแลนด์มาร์คของพระรามสี่ต่อไปก็น่าจะเป็นประโยชน์ก็เลยหันมาจับ ในธุรกิจด้านนี้ครับเราเชื่อว่าถนนพระรามสี่เนี่ยเป็นถนนซึ่ง มีความสวยงามเพราะเกาะกลางทั้งหมดเนี่ยมีต้นไม้ที่ร่มรื่นการจราจรนั้นก็ไม่ได้แออัดมากนะครับแล้วก็ ไปมาสะดวกไปทางด่วนก็ง่าย ขึ้น BTS ก็ไม่ไกลก็เลยอยากพัฒนาขึ้นมา วัตถุประสงค์ของการพัฒนาเนี่ยก็แน่นอนที่สุดก็พัฒนาเพื่อเป็นเชิงพาณิชย์
ครับ
ขณะเดียวกันก็อยากจะให้ลูกหลานที่โตแล้วเนี่ยได้มามีบ้านอยู่อาศัยที่มีความสวยงามแทนที่จะไปซื้อบ้านพักอาศัยที่อื่นก็มาทำกันเองอยู่ให้มีความเหมาะสมตามรสนิยมของเราครับ
แสดงว่าไม่ได้เป้าหมายว่าจะต้องต่อยอดสืบทายาทไปยันรุ่นลูกรุ่นหลานอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ไม่ได้คิดนะฮะคิดเพียงแต่ว่าเราทำที่ดินที่เรามีอยู่แล้วเราชอบให้มี ตึกที่สวยดั่งใจเราเป็นบ้านในเมืองที่ได้อยู่อาศัยจริงๆได้พักผ่อนจริงๆใกล้แหล่งท่องเที่ยวใกล้แหล่งทำงานแล้วก็ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกต่างๆแล้วก็มีความครบครันในเรื่องสาธารณูปโภคที่จำเป็นเราก็พัฒนาขึ้นมาก่อนครั้นเมื่อสำเร็จแล้วหากว่าท้องตลาดให้คำแนะนำแล้วก็ตอบสนองจริงเราก็อาจจะเอาที่ดินที่เหลืออยู่อีกประมาณ 7-8 ไร่พัฒนาในเชิงพาณิชย์ต่อไปครับ
ครับคราวนี้เรามองเป้าหมายไหมครับว่ากลุ่มคนที่จะมาพักอาศัยคอนโดมิเนียมที่เราออกแบบมาแล้วครับคงจะต้องเป็นแนวรสนิยมแบบไหนคนกลุ่มวัยรุ่นหรือเปล่าหรือว่ารุ่นแบบคุณพ่อคุณแม่ไปแล้ว
คือคงเป็นคนรุ่นใหม่ที่อยู่ในวัยทำงานเพราะคนสมัยนี้นะ
อ๋อ
อยากจะอยู่ในคอนโดมิเนียมซึ่งแยกครอบครัวออกมาแต่คอนโดของผมนั้นแยกจากคนอื่นทั่วไปเพราะว่าของเราเนี่ยเรามีคลับเฮาส์แยกจากตัวตึกสูง ที่ของเรา3ไร่ครึ่งนั้นเราสามารถสร้างตึกสูงได้2แท่ง31ชั้นแท่งหนึ่ง18ชั้นแท่งหนึ่งแต่เราตั้งใจทำแค่31ชั้น1แท่งส่วนที่เหลือนั้นเราจะทำเป็นคลับเฮาส์สำหรับคนที่อยู่ในคอนโดนั้นมาใช้ Facility เป็นแค่5ชั้นแยกออกมา3ชั้นแรกเป็นเรื่องของร้านอาหารซึ่งเป็นอาหารที่มีความจำเป็นในชีวิตที่เราอยากกินและเป็นอาหารที่ดีแล้วก็คนในคอนโดนั้นแทนที่อยู่ในห้องนั้นก็ได้มาเดินเล่นในระเบียงในมุมต่างๆของในคลับเฮาส์ชั้น4ชั้น5นั้นเราก็ทำเป็นห้องออกกำลังกายแล้วก็เป็น function room เป็น business center
ครับ
ห้องจัดเลี้ยงห้องอะไรสำหรับคนที่อยู่ในคอนโด
อืม
ให้เขาได้อยู่อย่างสะดวกสบายจะพบนักธุรกิจก็ได้จะชวนเพื่อนมากินข้าวก็ได้ไม่ต้องไปวุ่นวายในตึกคอนโดนั้นเราก็ต้องการมีความแยกจากความวุ่นวายให้มัน unique ขึ้น อันนั้นก็คือวัตถุประสงค์ที่เราอยากจะทำ
ครับคราวนี้มองไปแล้วเนี่ยมองต่อไปกลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เป็นกลุ่มหนึ่งที่ตามข่าว ถ้าใครตามข่าวเศรษฐกิจก็จะรู้ว่าเป็นพื้นที่ทำเลทอง ซึ่งเดี๋ยว AEC จะเปิดมีนักลงทุนเข้ามามีการทำงานเพิ่มมากขึ้น มันก็มีความเสี่ยงที่ออกมาเหมือนมีข่าวก่อนหน้านี้เหมือนกันว่าปัญหาฟองสบู่ในประเทศเราทีนี้ในฐานะที่มุมมองคุณปรีชาเป็นนักพัฒนา เรามีการป้องกันความเสี่ยงพวกนี้ยังไงบ้างไหมครับ
โอเค ก่อนอื่นก่อนว่าที่ของเราเนี่ยนะครับอาคารที่เราสร้างเราหันเนื่องจากพื้นที่เราใหญ่เราก็จะหันเฉพาะทิศเหนือกับทิศใต้
อ๋อ
เราจะไม่มีหันสู่ทิศตะวันตกหน้าต่างจะไม่เปิดทิศตะวันตกเลย พื้นที่ส่วนใหญ่วิวเนี่ยจะนิดเหนือกับใต้จะไม่โดนแดดบ่ายอันที่หนึ่งสอง เพดานเราจะสูงถึง3 เมตร 3กระจกที่ใช้เป็นกระจกโลอีกระจกโลอีเนี่ยเป็นกระจกกันความร้อนแล้วก็เก็บเสียงเราคำนึงถึงความปลอดภัยในเรื่องกระจกที่ระยะยาวต่อไปเนี่ยมันถ้าร่วงหล่นไปเป็น safety glass ซึ่งจะไม่ทำให้คนมีปัญหานะฮะอันนี้ข้อที่1ก่อนว่านั้นเมื่อเราคำนึงถึงตัวนี้เนี่ยเมื่อมีนักธุรกิจเข้ามาเนี่ยการซื้อมันซื้อได้2อย่างซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองหรือซื้อเพื่อลงทุนให้คนเช่าอยู่ จากการที่เราสำรวจคนที่มาอยู่เนี่ยนะครับราคาที่ซื้อแล้วผ่อนสบายๆเนี่ยแล้วปล่อยเช่าเนี่ยราคาหลังจากดาวแล้วผ่อนสบายๆกับราคาเช่าใกล้เคียงกัน
ครับ อืม
ผมก็มีความมั่นใจว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยไปได้แล้วนักลงทุน AEC ที่กำลังจะเปิดขึ้นมาเนี่ย ผมมีความมั่นใจจากการที่ผมเคยพบปะในหลายหน่วยงานต่างๆเนี่ยอยากจะมาอยู่ที่นี่เยอะโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีความสะดวกสบายรับต่างชาติมาอยู่แล้วก็พื้นที่ที่ดูอากาศก็ไม่ได้เสียหาย AEC เกิดเนี่ยลาว เขมรเวียดนามพม่า มาเลเซีย เห็นไหม สภาพก็สู้เราไม่ได้ สิงคโปร์จะดีหน่อยก็มีปัญหาเรื่องหมอกควันที่ทุกคนก็รับทราบอยู่เร็วๆนี้ฉะนั้นของเราเนี่ยอยู่ในจุดเหมาะสมและผมมีความมั่นใจว่าเรื่องจากเราเป็น โครงการเล็กๆมีพื้นที่ห้องที่ให้บริการเพียง300กว่าห้องเอง เราไม่หนักใจในเรื่องนี้แต่ว่าจะพัฒนาต่อไป ให้เป็นธุรกิจใหญ่โตอนาคตนั้นก็อยู่ที่ว่าถ้าสินค้าเราออกมาแล้วตลาดชอบในความที่เราเป็นพิถีพิถันมีความละเอียดมีความประณีตผมก็เชื่อว่าอาจจะพัฒนาต่อไปให้ดีขึ้นแต่เราก็จะไม่ผลีผลามเราได้ survey เราได้มีผู้ค้ามีคนที่ contact กับเราในระดับที่เรามีความมั่นใจว่าถึงฟองสบู่จะ มีอะไรหรือไม่มีอะไรก็ไม่น่าจะกระทบกับของเราครับ
ครับอย่างนี้แสดงว่าบทเรียนที่ได้จากเมื่อสมัย IMF หอบกลับบ้านไปหมดแล้วใช่ไหมฮะอันนั้นคือเป็นบทเรียนสำคัญที่นำมาใช้ในการพัฒนาธุรกิจประเภทนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้แนะไปยังนักธุรกิจที่เป็นนักพัฒนาใหม่ๆโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์ทักษะในการทำแวดวงธุรกิจนี้ครับคุณปรีชาในฐานะที่ตอนนี้ก็อายุอานามก็ท่านเกษียณแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ช่วงนี้ทิ้งละจากการเมืองหมดแล้วน่าจะได้ประสบการณ์จากรัฐมนตรีช่วยอุตสาหกรรมรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศคราวนี้อยากจะให้มุมมองของท่านเนี่ยไปสู่พวกเขาหน่อยครับ
พาณิชย์ ครับ คือผมเรียนให้ทราบนะครับพื้นฐานชีวิตผมมาแต่เด็กก็ไม่ได้มีพื้นฐานที่มาทางการเมืองได้ แล้วก็ไม่สามารถจะร่ำรวยได้ถ้าไม่มีความตั้งใจ
อืม
ความตั้งใจเนี่ยอยากจะฝากถึงท่านน้องๆที่จะโตขึ้นมาในข้างหน้าโดยเฉพาะ
ครับ
คุณต๊อบเนี่ย เราต้องมีความหวังก่อน ความหวังนี่เกิดจากความฝัน ชีวิตเราต้องฝัน ฝันว่าเราอยากทำอะไร การฝันนั้นฝันให้เต็มที่เลย ถ้าจะพูดภาษาก็คือฝันให้สุดๆอย่าฝันโดยมีกรอบว่าฝันอย่างนี้ทำไม่ได้เพราะทำอย่างนี้ผมมีอุปสรรคคือไม่มีปัจจัยมีอุปสรรคก็ไม่รู้จักคนมีอุปสรรคว่า
ครับ
ไม่มีความรู้จะไปฝันอย่างนั้น ฝันว่าจะทำธุรกิจผมฝันอยากเป็นนักการเมืองผมก็ฝันแล้วก็ เมื่อฝันแล้วเราก็มาตรองเอาความรู้ความสามารถว่าจะเดินทางสู่ความฝันยังไงแล้วมันจะสำเร็จนะ ทีนี้โอกาสวันนี้นะเศรษฐกิจโตนักธุรกิจมาเงินทั่วโลกกำลังบูมไม่ว่า QE 3ไม่ว่า
ครับ
ญี่ปุ่นพิมพ์เงินยุโรปพิมพ์เงินออกมาเราต้องฝัน ฝันแล้วเอาความรู้ประกอบกับความฝันนั้นไปเจอนักธุรกิจทั่วไปว่าเราอยากทำธุรกิจอะไรประเภทไหนแล้วพูดให้เขามั่นใจในหลักการที่เรามีอยู่ผมเชื่อว่าโอกาสจะมาแล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปตามนั้นอย่าท้อขอให้ฝันให้สุดอย่าคิดว่าเราทำไม่ได้เพราะเงื่อนไขว่าฐานะเราไม่ดีกว่าคนอื่นไม่มีใครที่เป็นเศรษฐีคนไหนในโลกที่รวยโดยส่วนใหญ่นะครับรวยด้วยตัวเองทั้งนั้น ไม่ได้รวยมาจาก ชาติตระกูลนะครับเศรษฐีใหม่ๆทุกคนรวยจากตัวเองสร้าง
ครับ
และรวยจากความฝันแล้วเอาองค์ความรู้ที่เป็นวิชาการไปประกอบทุกธุรกิจเปิดกว้างมากแล้วก็หาประสบการณ์จากธุรกิจใหม่ๆก็จะประสบความสำเร็จครับ
เอาละครับวันนี้ครบถ้วนเลยนะครับนี่คือวาทะเด็ดๆนะครับที่คุณปรีชานำมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็ขอขอบคุณคุณปรีชาในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับคุณต๊อบครับขอบคุณครับ